ลูกเดิม
อ๋อครับผม
แต่ว่า
เป็นลูก
เป็ดปูนี่มืดหลาย
อ๋อปิดโปรหมดเยอะ <laughs> ท่อผ่าตลาด ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องแท็กหำน้อยครับ วันนี้ก็มาเล่นที่แก้มลิงนาฮบอครับ ก็มารีวิวรถคันนี้ครับ คือโอ้เวฟร้อยสิบ ของ สำราญครับผม ดูครับ นี่ฮะ โอ้โห โอ้โห แค่นี้ก็กินขาดแล้วครับ คิดเอา คิดเอาดู แค่นี้ก็กินขาดแล้ว ก็เป็นเจ้าของรถครับ คนเสื้อแดงครับผม นี่ครับ ตัวนี้ ก็ดูนะครับ อะไร ก็เป็น แคปล่าคาร์บอนงาน ห้าดี ครับผม อันนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบ อ๋อ แล้วก็จาน จาน จานละจานสามร้อยโอเค ขอบล้อแล้วครับผม ขอบล้อ
ขอบล้อคู่ก็
เป็นของบันไซนะครับ เป็นของบันไซสี่ร้อยโอเค
สี่ร้อย
ยางเป็น ยางเป็นเบอร์ทับ เอ่อ ห้าสิบทับร้อยของคาเมล เนาะ อ่า ท่อ
เข้ามาตลาด
ท่อผ่าตลาด ราคาเท่าไหร่ครับผม ตัวนี้
สามร้อย
สามร้อยอ๋อครับ ก็นี่เบาะเบาะราคาเท่าไหร่ครับ เบาะ เป็นของหนุ่ยครับ ตัวนี้ของหนุ่ยสามเก้า เท่าไหร่ครับ
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบอ๋อ นี่ครับ รถคันนี้ เป็นสเตอร์ สเตอร์อะไรครับผม สเตอร์
สี่
สิบสี่
สามสิบ
สิบสี่สามสิบโอเคครับ ก็นี่ฮะ รถคันนี้ทำลูกไหมครับทำลูกไหมครับ
ลูกเดิม
อ๋อครับผม
แต่ว่า
เป็นลูก
เป็ดปูนี่มืดหลาย
อ๋อปิดโปรหมดเยอะ <laughs> นี่ฮะ โอ้โห สภาพเครื่องคิดดูเอาครับผม นี่แหละฮะ เป็นรถที่ แรงฮะ ก็ดูครับ นี่ อันนี้ไปทำยังไงครับทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับทำไมไปทำอันนี้มันเป็นอะไรครับผม
สปริงหัก
สปริงหักโอ้โห นี่นะครับ ก็เอาไปใช้กันดูนะครับวัยรุ่นก็ลองดูครับ นี่ โอ้โห
จากเสียง
นี่ครับ เป็นเครื่องครับ นี่ครับ เรือนเป็นเรือนอะไรครับผมเรือน
เดิม
เรือนเดิม โอเคครับ นี่ฮะเป็นเรือนเดิมครับ โอ้โห ทรงก็สวยอยู่ฮะนี่ฮะโอ้โห ดูครับ นี่ฮะ เอาครับขอฟังเสียงนะครับขอฟังเสียงเครื่องนี้หน่อยครับผม ว่าไงฮะ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะโคตรเด็ดเลยครับนี่ครับไงครับ เข้าทางปะล่ะ โคตรสุดเลยครับโคตรสุดเลยคันนี้ โอ้โห นี่ฮะ โคตรเท่เลยครับ
ฝันให้ไกล จะไปให้ถึงที่จุดหมาย
นี่ฮะ โคตรสวยเลยคันนี้
โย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 ที่ใหญ่มาแรง
นี่ครับคนคนคนสตาร์ทแล้วครับโอ้โหคนหล่อเลย นี่ครับ ครับก็วันนี้ก็รีวิวรถเสร็จแล้วครับนี่ครับเจ้าของรถครับโอ้โห ก็ จะปิดก็ ฝากช่อง TAC HUMNOY ด้วยครับนี่ครับ รอดูรีวิวคันนี้เลยครับ โซนิกครับ กับคันนี้ฮะรอเลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง TAC HUMNOY ด้วยนะครับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอาดูเอาดู